อยากเปิดร้านชานมไข่มุก แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี วันนี้เรามีทางแก้ มาพบกับ สิบ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเปิดร้านชานมไข่มุก และที่สำคัญท้ายคลิป เรามีแหล่งวัตถุดิบดีๆ มาบอกกันด้วย ข้อที่หนึ่ง ต้องมีงบประมาณและเงินทุนหมุนเวียนรายวัน ข้อที่สอง ต้องมีกลุ่มเป้าหมายและทำเลที่ตั้งที่ดี ข้อที่สาม ต้องมีบริการ Delivery เช่น Food Panda ไลน์ Man จะได้มีรายได้ทั้งสองทาง ทั้งจากหน้าร้านและก็ Delivery ด้วย ข้อที่สี่ ต้องมีการโปรโมทและการโฆษณาที่ดี จะทำให้ร้านของเราเป็นที่รู้จักและดึงดูดลูกค้าได้ ข้อที่ห้า ต้องศึกษาตลาดชานมไข่มุก รวมถึงราคาของแบรนด์คู่แข่งด้วยนะ ข้อที่หก ต้องมีสูตรและวัตถุดิบที่ดี รสชาติก็ต้องอร่อยคงที่ด้วยนะ ข้อที่เจ็ด ต้องคำนวณต้นทุนต่อแก้ว เพื่อกำหนดราคาขายของร้านเรานั่นเอง ข้อที่แปด เตรียมรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในร้าน เช่น ขาดพนักงานหน้าร้าน หรือสถานการณ์โควิด ข้อที่เก้า การเลือกใช้ของที่ดีและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน ซึ่งคุณสามารถเลือกซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาไข่มุก ดอท คอม ข้อที่สิบ ข้อสุดท้าย การมีตัวช่วยที่ดี โดยใช้เงินลงทุนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท แค่นี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกน่ารักน่ารักได้แล้ว ชาไข่มุก ดอทคอม มีให้คุณพร้อมทั้ง วัตถุดิบ อุปกรณ์ และสูตรเครื่องดื่มที่แสนอร่อย รวมถึงการคำนวณต้นทุน ที่ทำให้คุณไม่ต้องไปคิดเองให้ปวดหัว แบรนด์ชานมไข่มุกของเราเป็นแบรนด์ที่ติดตลาด มีการโฆษณาเป็นที่ดึงดูดของลูกค้า ใช้เงินลงทุนน้อย ไม่มีสัญญาผูกมัด แถมรสชาติเนี่ยยังอร่อยถูกปากอีกด้วย รับรองว่าใครได้กินก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ขั้นตอนการเปิดร้านชานมไข่มุกก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาไข่มุก ดอท คอม หรือโทรไปที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย